วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานประเพณีวันสงกรานต์ดูอลังการมาก และวันนี้คืนวันนี้ผู้คนเยอะแยะ ไม่รู้มาจากไหนเยอะมาก และงานเขามีถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และบริเวณที่ให้เดินจับจ่ายใช้สอยของกินของใช้นี่มีเต็นท์ตลอดทั้งเส้นทางการเดิน ไม่ต้องกลัวฝนตกเปียกด้วย ขอย้ำคืนนี้คนเยอะมาก และคนคนเยอะทุกจุดเลยทีเดียว แต่เราถ่ายวิดีโอคลิปมาให้ดูไม่ได้ทั่วงานนี่แค่ครึ่งซอยเท่านั้น เพราะว่าถ้าทั่วงานเดินคือวันนี้ไม่ไหวเพราะคนแน่นเราเราไม่สามารถเดินไปไหนมาไหนได้สะดวกสบาย เราก็เลยได้แค่เล็กๆน้อยๆผิวเผิน เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสถ่ายวิดีโอคลิปใหม่รอบหน้าจะทำให้ดูใหม่ ถ้ามีโอกาสได้ไปอีก บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่